ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปก่อนหน้าไมค์ก่อน
ค่ะวันนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นนัดแรกนะคะที่จะมีหน่วยงานมาชี้แจงก็จะเป็นหน่วยงานสี่หน่วยงานหลักที่เป็นเอ่อผู้ที่พิจารณางบประมาณในชั้นต้นมาก่อนที่จะมีการทำจัดทำร่างพรบนะคะก็ทุกหน่วยเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าเศรษฐกิจนะคะในทั้งปีนี้แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยก็จะตกต่ำลงนะคะแล้วก็เป็นที่น่ากังวลนะคะอย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะคะก็แต่ละหน่วยก็จะให้ให้ จี ดี พี ไม่เท่ากันแต่ว่าจะอยู่ระหว่าง หนึ่งจุดแปด จนถึง สอง นะคะส่วนปีหน้าเนี่ยนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยก็จะตกต่ำลงไปอีกนะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก นะคะ ก็เป็นที่น่าน่ากังวลนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งส่งที่จะส่งผลกระทบกับเรื่องของงบประมาณนะคะประเด็นแรกก็คือเรื่องของประมาณการรายได้ที่จะเข้าภาครัฐนะคะเราก็ไปทำการคำนวณเบื้องต้นนะคะว่าถ้า จี ดี พี มันตกต่ำแบบนั้นเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รายได้รัฐจะหายไปเท่าไหร่นะคะก็น่าจะอยู่ที่ราวๆ หกหมื่น ล้านบาทด้วยกันนะคะก็ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการรายได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ก็เป็นที่น่ากังวลว่าถ้าไม่สามารถที่จะหารายได้จากที่อื่นมาก็หมายความว่ารายจ่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี่ก็คงจะใช้ได้อย่างไม่เต็มที่จากที่ได้ตั้งไว้ที่ สามจุดเจ็ดแปด ล้านล้านบาทนะคะเพราะว่าถ้าจะกู้เพิ่มเนี่ยก็กู้เพิ่มได้ไม่มากเนื่องจากว่ารัฐบาลได้ตั้งงบขาดดุลจนเกือบที่จะเต็มเพดานไว้อยู่แล้วนะคะถ้าจะกู้เพิ่มเนี่ยจะกู้เพิ่มได้เกินไปเพียงแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านแต่ว่า ประมาณการรายได้น่าจะลดลงประมาณ หกหมื่น ล้านนะคะก็มีการพูดคุยกับกระทรวงการคลัง ว่าจะมีแนวทางอย่างไรบ้างนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของภาษีสรรพสามิตซึ่งเป็นตัวที่เราเก็บได้ตกต่ำมาโดยตลอดนะคะทางกระทรวงการคลังเองเนี่ยก็มีแนวทางให้มา สองสาม แนวทางด้วยกันนะคะแนวทางแรกนะคะที่จะใช้ทั้ง หกแปด แล้วก็ หกเก้า นะคะ หกแปด เองเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของจัดเก็บรายได้ต่ำกว่าเป้าเช่นเดียวกันสำหรับภาษีสรรพสามิตประเด็นแรกก็คือจะมีการจัดเก็บภาษีน้ำมันนะคะก็คืออย่างที่ก่อนหน้านี้ก็มีจัดเก็บเพิ่มไปหนึ่งบาทเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มากระทบกับราคาน้ำมันที่ประชาชนต้องควักเงินจ่ายนะคะการจัดเก็บภาษีน้ำมันเพิ่มหนึ่งบาทเนี่ยก็ทำให้รัฐเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ สามพัน ล้านบาทต่อเดือนนะคะประเด็นต่อมาก็คือจะมีการ เก็บภาษี ตัวอื่นนะคะเพิ่มเติมนะคะจะมีการรื้อ โครงสร้างของภาษีรถยนต์ในอนาคตเพราะว่าตัวที่ภาษีสรรพสามิตที่ลดลงมากๆก็คือรถยนต์ที่เราขายได้น้อยลงด้วยรวมไปถึงรถยนต์ อี วี ที่เราเก็บภาษีต่ำกว่าต่ำลงด้วยนะคะก็จะเป็นการปฏิรูปภาษีทั้งระบบ ที่จะนำมาซึ่งรายได้ที่จะเอามาใช้จ่ายในงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะแต่ว่าเราก็ยังคงมีข้อกังวลค่ะเพราะว่า ยังไม่ได้มีการลงรายละเอียดชัดเจนว่าจะมาจากเงินในส่วนไหนเป็นเป็นปริมาณเป็นเป็นเม็ดเงินเท่าไหร่นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพอมีปัญหาแบบนี้ กระทรวงการคลังก็จะใช้วิธีการที่จะไปเอา เงินปันผลจากรัฐวิสาหกิจนะคะต่างๆไม่ว่าจะเป็นปตทนะคะกองสลากหรือว่ากองทุนวายุภักษ์ที่จะมาใช้ ในการที่เพิ่มรายได้ของภาครัฐให้มันมากขึ้นนะคะก็อาจจะไม่ใช่ ในส่วนที่จะมีความจีรังยั่งยืนนะเพราะว่าผลประกอบการของรัฐวิสาหกิจบางส่วนก็อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราคาดอย่างเช่นปตทแต่ก็อาจจะมีบางอันที่มีผลประกอบการที่ดีขึ้นอย่างเช่นการท่าอากาศยานบริษัทท่าอากาศยานไทยเป็นต้นนะคะ ส่วนอื่นๆที่จะมีข้อกังวลก็คืออย่างเช่นประมาณการราย ตัว สัดส่วนของดอกเบี้ยนะคะที่จะต้องจ่ายในแต่ละปีที่อาจจะ ไม่ได้มีการตั้งไว้ตามที่ได้วางแผนกันไว้ตั้งแต่ต้นนะคะแต่ว่าทางสำนักงบประมาณก็ให้ความเห็นว่าเดี๋ยวคงต้องรอลุ้นว่าดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยมันจะตกลงมาเรื่อยๆแล้วก็ทำให้ดอกเบี้ยของพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยมันมันมีค่าใช้จ่ายลดลงหรือไม่อย่างไรค่ะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อกังวลในอนาคตว่าถ้าเงินไม่เพียงพออาจจะต้องใช้งบกลางหรือว่าเงินคงคลังมาชำระดอกเบี้ยอีกเหมือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นนะคะแล้วก็ในส่วนสุดท้ายที่ได้ถกกับทางกระทรวงการคลังก็คือเรื่องของหนี้สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี นะคะ เอ่อเราก็ฉายภาพให้ดูว่าด้วยความที่ จี ดี พี มันจะโตตกต่ำเนี่ยทำให้สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี มันจะไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เร็วขึ้นนะคะปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปลายปีงบประมาณนะคะกันยายน หกเก้า เนี่ยหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ก็จะขึ้นไปถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเร็วกว่าที่ได้เคยวางแผนเอาไว้เนื่องจากว่า จี ดี พี มันโตไม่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 มากนะคะเท่ากับว่า เจ็ดสิบ นะคะปี เจ็ดสิบ นี่ยังไงก็ต้องมีการขยายเพดานหนี้สาธารณะออกไปอย่างแน่นอนแล้วนะคะซึ่งทางกระทรวงการคลังก็ไม่ไม่ได้ปฏิเสธในเรื่องนี้นะคะก็เท่ากับว่าประเทศไทยก็คงจะต้องต้อง มีการ มีมติของคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐเพื่อที่จะขยายเพดานหนี้สาธารณะ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นงบประมาณที่รัฐบาลไหนได้ใช้นะคะถ้ามีการยุบสภาเร็วกว่านี้ก็อาจจะไม่ใช่รัฐบาลนี้ที่จะต้อง รับภาระในเรื่องของการที่มีหนี้สาธารณะเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ค่ะ
แนวโน้มเศรษฐกิจปีหน้าค่ะ การเงินของประเทศมันจะเปิดเปิดเปิดตัว ทางทางหน่วยงานก็ได้ชี้แจง
เรื่องเงินฝืดใช่ไหมคะค่ะก็มีได้สอบถามเรื่องของเงินฝืดเหมือนกันนะคะเพราะว่าอย่างที่เรารับรู้กันนะคะว่าตลาด ต่างๆก็ค่อนข้างเงียบเหงากำลังซื้อของประชาชนก็กำลังอ่อนตัวลงนะคะก็มีสอบถามแบงก์ชาติไปเรื่องเงินฝืดเหมือนกันแบงก์ชาติก็บอกว่ามันยังยังไม่ยังไม่เข้าสู่ช่วงเงินฝืดนะคะเอ่อเพียงแต่ว่าเพราะว่าเงินเฟ้อเงินเวลาที่ เงินเฟ้อมันติดลบนะคะมันติดลบเป็นหย่อมๆไม่ได้เป็นติดลบ หลายทุกๆรายการ เท่าเทียมกันนะคะแล้วก็เลยยังไม่ได้เข้าเกณฑ์ของการที่เป็นภาวะของเงินฝืดนะคะแต่ว่าก็ก็ยอมรับว่าจะต้องมีการจับตาดูในเรื่องของกำลังซื้อที่มันค่อยๆอ่อนแอลงเรื่อยๆเนาะอย่างที่เราเห็นว่าคนจับจ่ายใช้สอยน้อยลงตลาดเงียบเหงานะคะแล้วว่าหรือว่ารายได้ของคนเนี่ยก็ลดลงนะคะทั้งรายได้เกษตรกรแล้วก็ค่าจ้างแรงงานด้วย
ที่ของกรรมาธิการเขาไม่ได้ให้ถ่ายทอดสดนี่เราไม่ได้ติดใจอะไรใช่ไหม
อ๋อเราก็เข้าใจมากกว่านะคะเพราะว่ามันก็เป็นหลายปีแล้วที่เราพยายามเรื่องนี้นะคะแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนใจกรรมาธิการเสียงข้างมากได้นะคะแต่ว่าที่มีก่อนหน้านี้ที่มีทางกรรมาธิการบางท่านออกมาบอกว่าที่เราไม่สามารถที่จะถ่ายทอดสดได้เพราะว่าตารางโปรแกรมของทีวีรัฐสภาเนี่ยมันถูกล็อกไว้หมดแล้วเนี่ยอันนี้ดิฉันขอเสนอง่ายๆวิธีการแก้ไขง่ายๆก็คือให้ไลฟ์ผ่านช่อง YouTube ได้เลยค่ะสามารถที่จะไลฟ์ได้มากกว่าหนึ่งรายการพร้อมๆกันค่ะ
การพิจารณาของกรรมาธิการนี่จะเป็นไปตามปฏิทินไหมคะเพราะว่าเห็นมีแบบข้อกังวลว่าล่าช้าไปจากกำหนดการสามสัปดาห์
อ๋อเอ่อจริงๆแล้ว ถ้าจะล่าช้าจริงๆน่าจะประมาณหนึ่งสัปดาห์ไหมคะเอ่อแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็คิดว่าเอ่อกรรมาธิการเองเนี่ยก็สามารถที่จะมีความยืดหยุ่นในการพิจารณาได้สามารถลดจำนวนวันได้นะคะแล้วก็ทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยใช้ระยะเวลาน้อยลงได้ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นกังวลค่ะหนึ่งร้อยห้าวันที่ที่ตามปกติเอ่อได้ได้รับตามรัฐธรรมนูญมาในการพิจารณาร่างพรบงบประมาณเนี่ยก็ใช้ไม่หมด เป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วค่ะ
ฝ่ายค้านยังตั้งเป้าที่จะตัดงบตัดงบประมาณห้าหมื่นล้านอยู่ไหมคะเพราะว่าทางทางกรรมาธิการเองก็ไม่ได้มีการตั้งเป้าหมาย
ใช่ค่ะก็คือทางฝ่ายค้านเองนะคะกรรมาธิการฝ่ายค้านเนี่ยก็ยังยังคิดว่ามันเป็นปัญหาอย่างที่เราได้เล่าไปว่าเมื่อรายได้เก็บไม่เข้านะคะรายจ่ายก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์เหมือนกันเพราะว่าถ้ารอจนถึงวันนั้นเนี่ยแล้ววันที่รายได้มันได้ไม่ครบจริงๆมันก็ไม่รู้ว่าโครงการไหนจะต้องเป็นโครงการที่โดนตัดทิ้งไปนะคะก็ก็ตัดสินใจกันตั้งแต่วันนี้ดีกว่าเราก็ยังยืนยันค่ะถึงแม้ว่าในท้ายที่สุดนะคะสามสี่เรื่องที่เราได้มาแถลงกับพี่น้องประชาชนว่าเราอยากที่จะให้กรรมาธิการมีมติต่างๆซึ่งรวมถึงการตั้งเป้าหมายในการปรับปรับลดงบประมาณด้วยเนี่ยก็ทางประธานคณะประธานกรรมาธิการรวมไปถึงกรรมาธิการเสียงข้างมากเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้เอาด้วยกับเราแต่ว่าเราก็คิดว่าก็จำเป็นที่จะต้องเตรียมเรื่องนี้เอาไว้ค่ะ ในชั้นอนุกรรมาธิการซึ่งเราก็สามารถที่จะเข้าไปส่งเสียงในการที่จะขอตัดได้แต่ว่าถ้าไม่ได้ยังไงเนี่ยเราก็จะรวบรวมไปขอตัดต่อในวาระที่สองในสภาและถ้าไม่ได้ยังไงเนี่ยเราก็จะทำเป็นรายงานเสนอกับประชาชนว่าเราพยายามที่จะปรับลดงบประมาณที่ไม่จำเป็นนะคะหรือว่าสุ่มเสี่ยงต่อการทุจริตเนี่ยให้ให้ได้มากที่สุดแล้วแต่ว่าเสียงข้างมากเนี่ยไม่เห็นด้วยกับเรา
เห็นว่าคุณไอซ์รัชนกได้เป็นรองประธานคนที่สิบแปด จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในกรรมาธิการครับเพราะว่าเป็นสสพรรคประชาชนท่านแรกที่ได้ตำแหน่งกรรมาธิการ
ค่ะก็นี่แหละค่ะก็เป็นเป็นกลยุทธ์ของเรานะคะที่วันรอบนี้เนี่ยเราส่งรองประธานคณะกรรมาธิการหลังจากที่ไม่ได้ส่งเลยมาเป็นระยะเวลาประมาณสาม สามสี่ปีแล้วนะคะแล้วว่าเราก็เห็นว่าปีที่แล้วนะคะ มีกรรมาธิการ ฝ่ายค้านนะคะที่นั่งเป็นรองประธานเนี่ยได้ขึ้นนั่งบัลลังก์นะคะก็คือคุณวุฒิพงษ์นามบุตรนะคะจากประชาธิปัตย์อันเนื่องมาจากว่ารองประธานหมด ไม่ได้มาทำงานกันในช่วงเวลานั้นๆนะคะเราก็เลยคิดว่าถ้าเรา ติ่งไว้หนึ่งคนนะคะก็คือคุณลักษณกศรีนอกเนี่ยก็จะเป็นโอกาสที่ เราสามารถที่จะเดินเกมอะไรบางอย่างได้ในเวลาที่กรรมาธิการจากฝั่งของรัฐบาลเนี่ยไม่มาทำงานตามปกติ
คุณสมบัติแล้วก็ความพร้อมก็เตรียมแล้วนะครับในฐานะที่รองประธาน
แน่นอนค่ะคุณรักชนกเป็นกรรมาธิการสมัยที่สองแล้วนะคะแล้วก็เป็นประธานคณะอนุกรรมาธิการติดตามงบประมาณนะคะของปีหกแปดแล้วก็ปีหกเก้าประจำคณะกรรมาธิการติดตามงบประมาณของสภานะคะดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณสมบัติแล้วก็ความรู้ความสามารถเนี่ยครบถ้วนค่ะ
และในปีนี้ก็มีการวางไว้เป็นประธานในพิเศษมา
ยังอยู่ระหว่างการต่อรองค่ะต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยตำแหน่งประธานอนุกรรมาธิการเนี่ยจะเป็นของสสฝั่งรัฐบาลทั้งหมดนะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราก็คงจะต้อง ต่อรองกันต่อไปนะคะอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราขอแม้แต่คณะอนุกรรมาธิการข้อสังเกตนะคะซึ่งเป็นเพียงแค่คนจดบันทึกการประชุมนะคะแล้วก็สรุปข้อสังเกตต่างๆเนี่ยก็ก็ยังไม่ได้แต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวลองคุยกันอีกทีค่ะ
อยากจะถามเรื่องการเมืองค่ะมองเรื่องของปัญหาการเมืองภายในพรรครวมไทยสร้างชาติยังไงบ้างคะมันจะสะท้อนถึงกระเพื่อมไปถึงเสถียรภาพของรัฐบาล
ค่ะเอ่อก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามอยู่เหมือนกันนะคะว่าจะจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ไปนะคะในความขัดแย้งภายในของพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะเอ่อถามว่ามันจะกระทบกับเสถียรภาพไหมก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะแต่ว่ามันก็สะท้อนได้ดีถึงเอ่อเสถียรภาพภายในของของพรรคด้วยกันเองนะคะเอ่อซึ่งถ้าจะมีเอ่อส่วนใดส่วนหนึ่งมามาร่วมฝ่ายค้านกับเราเนี่ยเราก็เราก็ยินดีต้อนรับเสมอนะคะว่าถ้าจะมีการ บางส่วนจะร่วมรัฐบาลต่อบางส่วนต้องออกมานะคะเพราะว่าอย่างความเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเราก็เลือกไม่ได้อยู่แล้วแล้วแต่ว่าใครจะเป็นอย่างไรนะคะแต่ว่าดิฉันก็ยังยืนยันว่าการแต่งตั้งรัฐมนตรีเนี่ยควรจะต้องตรวจสอบคุณสมบัติอย่างเข้มข้นนะคะเพื่อไม่ให้เกิดความความผิดซ้ำรอยนะคะคุณเศรษฐาอีกรอบหนึ่งนะคะใครที่มีคดีที่ปปชชี้มูลแล้วนะคะก็ไม่ควรที่จะแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีต่อค่ะ
ที่แต่ทางปปชมีข่าวว่าเขารับสอบเรื่องกรณีที่พรรคเพื่อไทยค่ะจัดทำงบเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตปีหกแปดเนี่ยค่ะเราเห็นตรงนี้ยังไงบ้างคะพี่มันเป็นเรื่องของการใช้ทางการเมืองหรือว่าเป็นเรื่องของนิติสงครามค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะก็เอ่อน่าจะเป็นกรรมาธิการงบปีที่แล้วค่ะปีหกแปดนะคะที่มีการอนุมัติการ ลดงบที่ใช้ในการจ่ายหนี้คืนธกสนะคะแล้วก็แปลเปลี่ยนไปเป็นงบที่จะใช้กับ Digital Wallet นะคะในปีสองพันสิบแปด ในชั้นกรรมาธิการแล้วก็ในวาระสองในสภาด้วยนะคะดิฉันก็ยังคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะ แต่ตามตามข้อกฎหมายเนี่ยจะไม่ได้เข้า มาตราหนึ่งสี่สี่นะคะก็คิดว่า ยังไม่รู้ถ้าปปชสอบออกมาแล้วแล้วบอกว่าผิดเนี่ยอันเนี้ยดิฉันคิดว่าเนี่ยเป็นเริ่มเป็นนิติสงครามแล้วนะเดี๋ยวต้องรอต้องรอผลสอบของปปชต่ออีกทีหนึ่งแต่คิดว่ากรณีนี้เนี่ยไม่เข้าแต่ถามว่าควรทำไหมไม่ควรทำแต่ว่าถามว่าเป็นหนึ่งสี่สี่ไหมไม่ใช่ค่ะ